สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมต้นบอนสีนะคะบอนสีต้นนี้เขาชื่อ สาวน้อยปะแป้งค่ะ วันนี้พามาชมความสวยของเขานะคะ ตอนนี้แตกกอใหญ่มากเลยค่ะ กอแตกออกมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่เป็นพุ่มสวยมากค่ะ และวิธีการดูแลของบ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่เราก็เน้นเรื่องแสงนะคะ แสงแดดได้แล้วก็อากาศถ่ายเทนะคะ ส่วนปุ๋ยก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่ใช้ดูแลเขานะคะ แล้วก็เอ็มร้อยแล้วก็ผงชูรสแค่นี้ค่ะ แล้วก็เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ พอดีช่วงนี้ฝนมานะคะ แตกกอกันเยอะมากทำให้เป็นพุ่มสวยใบใหญ่เลยค่ะ ค่ะใบใหญ่พุ่มสวยแบบนี้นะคะ เจอฝนก็สวยงามเลยละค่ะ ค่ะคลิปนี้เลยเอามาฝากกันไว้นะคะ ค่ะคงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ